การปรับฐานหนักๆนะครับของตลาดการเงินเนี่ยมักจะมาจาก financial engineering ที่มันเล่นท่ายาก
ผมว่ามันเป็นกระแสยากแดดมันเป็นกระแสยากแต่มันเป็นจุดเริ่มต้นได้ ถ้าย้อนไปสักประมาณ แปด ปีก่อนก็อาจจะเป็นยุคของ Ethereum Ethereum เพิ่งมา เป็นยุค ไอ ซี โอ แล้วคนก็จะมา scam กันออก ไอ ซี โอ มั่วซั่วไปหมดตัวเล็กตัวน้อยนะครับ แล้วก็มียุคของ DeFi นะครับ ก็จะเป็นออก Swap ช่วงนั้น Uniswap มา มันจะมีคนนำเทรนด์คนนำเทรนด์ของรอบที่แล้วจะเป็น Uniswap เป็น Sushi Swap แล้วก็จะมีอะไรไม่รู้ว่า Everything Swap ตามมาหมดเลยนะครับ Pancake Swap Trader Joe อะไร Swap ไม่รู้ในประเทศไทยเราก็มี Swap เหมือนกันพอมัน Swap มันเยอะมากๆ มันก็จะเกิดกระแสเกิดมันมี scam ตามมาด้วยกระแสเทรนด์มาจริง bull run มาจริง คนก็จะเข้ารายย่อยก็จะมาเพราะ scam พวกนี้มันก็จะหลอกรายย่อยเข้ามาด้วย แล้วเงินมันก็จะ flow ในตลาดก็จะมาเรื่อยๆ แล้วก็สุดท้ายแล้วมันก็จะ end up ด้วยแบบ something ที่มันจะทำให้เกิดการ collapse เกิดขึ้น เพราะว่าพอ scam เข้ามาเทรนด์มาปั๊บมันก็จะเกิดฟองสบู่เล็กๆ เกิดขึ้นในรอบนั้น
แล้วสถานการณ์ณตอนนี้อะค่ะ ภาพของ scam คิดว่ามาหรือยัง มันอยู่สถานะไหนแล้ว มันควรที่เราจะเริ่มกลัวหรือยังคะ
ยังไม่น่ากลัวข้อแรกเลยเนี่ยเพราะว่าไอตัว เอ็ม เอ็น เอ วี อ่ะส่วนใหญ่ตอนนี้ยัง discount อยู่อ่าเพราะฉะนั้นคือก็ยังถือว่าไม่น่ากลัวมากแล้วก็กระแสก็มีอยู่บ้างแต่ว่าก็มันยังไม่ใช่แบบคนแบบ Talk of the Town hype กันเยอะแยะอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ยังไม่มีตัวเป้งเข้ามา ถ้าเราย้อนเวลากลับไปแล้วกันช่วงปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเราจะเห็นคนจากนอกวงการแล้วกัน คนที่ดูแล้วแบบไม่น่าจะอยู่ในวงการนี้ คนดังระดับโลกก็มีนะนักร้องอ่ามีแรปเปอร์ใช่ไหมครับ มีนักกีฬา คนดังๆอ่ะเข้ามาในตลาดนี้ก็จะเป็นหน้าเดิมๆเนี่ยที่เราเราลองทันๆเนี่ยครับที่อยู่กันมาแบบกี่ cycle แล้ว <laughs> ยังยังอยู่ต่อไปนะครับคือยังไม่มีแบบเหมือนกับว่า hype กันมากมายก่ายกองเข้ามาบอกว่าตอนนี้ยังไม่ถือว่าน่ากลัวมากแต่ว่าก็จับตาไว้แล้วกันอ่ะส่วนตัวมองอย่างนี้นะครับว่าผมจะมีมี scenario ส่วนตัวอย่างนี้ว่าถ้าตลาดมันจะลากขึ้นไปแรงๆเนี่ยมันจะมีจากสองเรื่องแหละที่ตอนนี้เหลืออยู่นะครับคือ Bitcoin Strategic Reserve ของทรัมป์อ่ะถ้ารัฐบาลกลางสหรัฐเนี่ยซื้อ Bitcoin เพิ่มนะซื้อใหม่นะครับไม่ได้เอาของเดิมนะเริ่มซื้อ Bitcoin ของใหม่เนี่ยอันเนี้ยตัวได้สำคัญ แล้วก็จะมี Altcoin อี ที เอฟ อันเนี้ยเหลือสองปัจจัยบวกสองอันนี้แหละครับที่มันจะเป็นตัวได้ตลาดขึ้นไปถ้าเกิดขึ้นเนี่ยมันก็น่าจะพาตลาดขึ้นไปได้ แล้วก็ถึงจุดหนึ่งก็น่าจะเป็นจุด peak อะแล้วก็จุดที่ฟองสบู่มันเริ่มมาอะไรเงี้ยทีนี้ถ้าฟองสบู่ของคริปโตจะเริ่มแตกเนี่ยส่วนตัวก็อาจจะมองไว้สอง scenario นะครับก็คืออาจจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจมหภาคอะไรเงี้ยเช่นแบบจากหุ้นอเมริกาฟองสบู่แตกก่อนเพราะว่าลงทุน เอ ไอ แบบเวอร์วังเกินไปอะไรเงี้ยอันนี้คือเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเป็นปัจจัยที่เกี่ยวกับตลาดคริปโตเลยเนี่ยผมก็คิดว่าก็น่าจะเป็น แดท เนี่ยแหละอ่าเพราะว่าอันนี้ก็เสริมจากที่เราไลฟ์กันครั้งก่อนนะถ้าเราไปดูประวัติศาสตร์ของการพังทลายการปรับฐานหนักๆนะครับของตลาดการเงินเนี่ยมักจะมาจาก financial engineering ที่มันเล่นท่ายากนะครับไปดูได้เลยไม่ว่าจะตั้งแต่ยุคแบบ หนึ่งเก้าสามศูนย์ โอ้โหจน ส องพันแปด สองพัน อะไรพวกเนี้ยมันเกิดจากวิศวกรรมการเงินที่เล่นท่ายากตอน subprime แล้วก็มี ซี ดี เอส ซี ดี โอ นู่นนั่นนี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้แล้วก็มีเรามี Dash แต่ตอนเนี้ยยังไม่ถือกับท่ายากก็ยังเป็นท่าที่ใช้กันปกตินะออก convertible bond อ่ะเพิ่มทุนเข้า เอส แพ็ค อ่ะก็เป็นท่าที่เราเห็นกันทั่วไปในตลาดทุนแต่ถ้าเริ่มมีอะไรแปลกๆเมื่อไหร่เนี่ยอันนั้นก็ระวังแล้วกันแต่ตอนนี้ยังครับยังไม่มีแต่ให้ให้จับตาไว้แล้วกัน
ผมว่ามันเป็นกระแสยากแดดมันเป็นกระแสยากแต่มันเป็นจุดเริ่มต้นได้เพราะมันเป็นกระแสยากเพราะว่าถ้ามันจะเป็นกระแสจริงๆอย่างที่ผมบอกมันจะต้องมีการปั่นมีการ scam เกิดขึ้นใช่ไหมฮะซึ่งถ้าเป็นลักษณะที่เป็น Dash ที่เป็นบริษัทมหาชนทำเป็นหุ้นปั่นก็ไม่ได้ก็ผิดระเบียบผิดโดนติดคุกติดอะไรกันอีกนะครับเพราะงั้นมันมันทำมันติด regulation ติด compliance ค่อนข้างเยอะมันไม่สามารถทำได้โดยตรงแต่มันเป็นจุดเริ่มต้นได้อย่างที่ผมบอกอย่างที่พี่แก๊ปบอกคือเม็ดเงินพอมันไหลเข้าเอาคอยพอมันทำอาจจะเป็น อี ที เอฟ หรืออาจจะเป็น MicroStrategy ในรูปแบบของ Solana Ethereum หรืออะไรก็ตามแต่มันจะมีเม็ดเงินไหลเข้าเอาคอยพอมันมีเม็ดเงินไหลเข้าเอาคอยโดยเฉพาะตัวเป้งๆเนี่ยแล้วเราทำให้ราคามัน up ขึ้นไปอีกหรือว่ามันเกิด bull run ของเอาคอยเหรียญนั้นๆเกิดขึ้นอ่ะ digital asset ที่ pair ด้วยกันอ่ะส่วนใหญ่มันจะไปคู่กันหมดตัว Dash เนี่ยมันจะเป็น initial state ที่มันจะเกิดผุดให้มันเกิดเกิดเม็ดเงินไหลเข้าตัว major token ผมมองว่าเป็น major token เลย Ethereum Solana บี เอ็น บี แล้ว altcoin ที่มัน pair กับ asset พวกเนี้ยมันก็จะเกิด bull run ตามหลังจากที่มีเม็ดเงินไหลเข้าเพราะว่า founder protocol หรือว่าตัวแพลตฟอร์มเองอาจจะมี altcoin ที่เป็น major ที่เป็น native token อยู่ บี เอ็น บี ก็เป็นเหรียญ chain บน Binance Smart Chain Solana หรือ Ethereum เองก็เช่นกัน